สบายดีป่าลุงสบายดีสุขูสุคนสุหมองสุบอนเนาะพบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยกับสองน้องเดือน มื้อนี้แม่น้องเดือนก็มาซอยเวียกซอยงานป่าลุงเอ้ยอยู่เฮือนดีเนาะหรือว่า งานศพป่าลุงเอ้ย คุณแฝดน้องเยี่ยมกำลังล้างถ้วย น้องเวิร์กป่าลุงเอ้ย คือบ่เห็นไปกับน้องเยี่ยมมาช่วงนี้
ได้ไปไปยังกันอยู่นี่เลย
ติ น้องเยี่ยมคือบ่มาซะมื้อนี้
เพิ่นออกหน้าขอยส่วนเพิ่นอยู่เพิ่นบ่มีรถมาเพิ่นว่า
โอ้โตมากับแม่บ่
แม่
โอ้
นุ่นรถมันก็ปลาสัตว์ มานะเมื่อวาน
เออเมื่อวานนี่เพิ่นมากับน้องมิว ผัดบ่เห็นโตเมื่อวานนี่ผัด
เมื่อวานนี่ข่อยบ่ได้มา
เออ
ข่อยไป หลักสาม อาทิตย์นี้
เปิดไล่เลยเลยก็ได้ได้อนั่ง นะ ไม่ใช่เย็นหรอกหัวหน้าคันให้เย็น
ทางนั้นก็พากันคั่วปลาปะลุงเอ้ยแผนกภายซ้าย เมื่อวานนี่ขางัวปะลุงมื้อนี่ขาปลา ปลาหกสิบโลปะลุงเอ้ย ซอยกันเฮ็ดเต็มกระซ้ำอัญญะ เนื้อมันก็เศษพวกลาบพวกก้อยปะลุงเอ้ยส่วนกระดูกมันก็ทอดเนาะ ทอดกินกับตำบักหุ่งปะลุงเอ้ย
เก่งค่ะ
แผนกทอดทางนี้ป้าทอดปลา ทอดปลานี่ขายดีเนาะทอดน้ำจนบ่ทัน เป็นน้ำแม่ครัวทอดแซ่บปะจัก
น้ำนั่นเอา
<laughs>
เอาเขาในนั่ง
ต้องเปลี่ยนแม่ครัวเด้อ
น้ำมาขอให้แล้วแม่เปิด
เดี๋ยวมันสิขายบ่ออกบ่ต้องบ่เปลี่ยนแม่ครัวว่าซั่น
มันเต็มแล้ว ผักนะแม่ครัวนี่บ่ต้องเปลี่ยนแม่ครัวสิซุปก่อนปลาทอด
ทางนั้นเป็นเฒ่าแม่ปะลุงเอ้ย
ไปเอาน้ำมัน
เฝ้าหน้าเต้าเฒ่าแม่ก็ได้อ้าวมันคือบ่สุกจักเทื่อบ่นี่
เดี๋ยวค่ะหักซึกนะหักเอาเขาออกไป
โอ้ มาเบิ่งเฒ่าแม่ อืมแต่คือเฝ้าหน้าเต้าคักแท้แม่
กราบสบายดีพี่น้อง
ปา
โคตรอยู่หนาเตา
โธ่ ไงกุ้มๆ
ฮ้อน
เฮ็ดหยังอันนี้เฝ้าหนัง
เท้านางเม็ดก้อยมาแรงเพิ่นว่า
เป็นตาสีคือพดใส่มือเพิ่นแท้
มาควันเนี่ย จนแสบหูแสบตา
ควันก็ แท้นี่
เผาหนังปะลุงเอ้ย
เจ้า
สิเผาให้อันคนมันไหมคนมันโหดเนาะแล้วก็ไปเอาลงแช่น้ำแล้วก็ขูดปะลุงเอ้ย
คันว่านะ
มันก็สิเหลืองแบบน่ะปะลุง
ที่ถูกใจไม่เท่าจะได้แบบ
เหลืองหอย
ข่อยบ่มีไฟ
เนาะป้าเนาะ อันนี้นี่ ประจวดนี่นะนี่เวนบ่ได้พลาดเลย
ถ้าเป็นนั่งอยู่บ่ได้เด้เนาะ เออตัวมานั่ง
นั่งพิงไฟนะบอก
แม่นบ่
แต่แม่ก็สิแสบตาแห้งเยอะจนว่าบ่เห็นหูเห็นตา
แซมได้ควันแต่แท้ ควัน ควันพื้นนี่
จะควันเอียงอียาบ่
ขนาดเต้าสองสามเต้าอู่กับมานี่
เผาหนัง จะอยู่ใต้เด้
ยังมาจะพวงแล้วมาต่ำพวก แต่ละโมเมนต์ว่าดงคนนะผู้ตำหุ้ง
ว้าเหลืองไปตะกินอะไร
นั่น
บรรยากาศในงานก็สิประมาณนี้ปะลุงเอ้ยแขกคนก็บ่หลายเนาะปะลุง เพราะว่าเป็น พ่อใหญ่ผู้เสียชีวิตก็เฮือนแถวนี้ก็เป็นเฮือนลูกเพิ่นปะลุงเอ้ยสองสามหลังสี่หลังเฮียงกันนี่ปะลุงเอ้ยคนก็เต็มอยู่คู่เฮือนเฮือนหลังนี้ก็สิเต็มแต่พวกพ่อครัวแม่ครัวเนาะปะลุง ทางนั้นก็พากันกินข้าวกินน้ำหลังผู้ก็เป็นพวกพ่อใหญ่บ้านปะลุงเอ้ยเพิ่นเก็บประกันภัย ทางผู้ก็เป็นแขกคนปะลุงเอ้ยเพิ่นก็พากันลิ้นไพ่ลิ้นโบกกันเนาะ ก็ตามภาษาบ้านเฮาปะลุงเอ้ยคันมีเฮือนดีหรือว่างานศพก็พากันลิ้นไพ่ลิ้นหยังกัน พากันซอยปลาทางนั้น
เออบ่นี่คันว่ามันนั่นน่ะมีแต่ทอดนั้น
ซอยเนื้อปลา
โตก้อยฮะคันว่าพ่อแหละ เขาทอดแหละมันปลาไว้อันนี้ มืออื่นแหละตอนสิบสองโมงแล้วขางัว สิบสองโมงยังกลางคืนมื้อแรง
สองโมงนะไว้ไปเลี้ยงดีกว่าเด้อ งานสองโมง
งานหนักงานล้างถ้วยล้างจาน
เอาในนี่ซะ
สู้ๆแผนก แผนกล้างจานสู้ๆ <laughs> มีแต่ผู้สาวปะลุงเอ้ย มือบ่ว่างบ่
พี่เด้อพี่เด้อจะทอดเด้อ
สาวกับสาวพัวเพอปะลุงเอ้ยเสียดายนะเฮ้ยเมนูหน้าบ่อยู่ <laughs> เมนูหน้านะไปทำงานแล้วปะลุงเอ้ย นางไปตามผูปะลุงเอ้ย เมนูหน้านี้ตามผู้ชายไปแล้ว <laughs>
มันบอกว่า
ยังแต่อันแม่น้องแพรว่าจะทำบ่ได้สินี้ตามผู้ชาย
คือสิบ่ได้ไปดอก
มีแต่ผู้ชายกลับมา
แมน ไปกลับมา
<laughs> ผัวเพิ่นไปทำงานอยู่ไทยปะลุงเอ้ยต้องถาผู้ชายกลับมาว่าซั่น เมนูหน้าละนี้ตามไปแล้วไปนำผัวเพิ่น ก็คือปะลุงเอ้ยเพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นก็เสียชีวิตเมื่อวานนี่เป็นวันอาทิตย์ปะลุงเอ้ยแล้วเพิ่นสิเอาลง วันคานปะลุงเอ้ยก็เป็นมื้ออื่นเนาะเพิ่นก็สิเอาศพลง พ่อใหญ่เพิ่นก็เพิ่นเฒ่าแล้วปะลุงเอ้ย เสียชีวิตญ้อนโรคชราคือว่าแหละเพราะเพิ่นเฒ่าแรง อายุเพิ่นก็เก้าสิบสี่ปีปะลุงเอ้ยเมื่อวานนี้เลขออกสี่เก้า อายุเพิ่นเก้าสิบสี่ปีปะลุงเอ้ย กะศพก็ตั้งอยู่เรือนหลังใหญ่เทิงพู้นปะลุงเอ้ยแต่แม่น้องเดือนบ่ได้ขึ้นไปเพราะว่าพ่อเฒ่าผู้แก่เพิ่นเต็มเรือนอยู่ปะลุงเอ้ย เฮาก็เป็นเด็กน้อยเนาะเฮ็ดเวียกอยู่ทางลุ่มปะลุงเอ้ยช่วยกัน ล้างผักล้างหญ้าจัดผักเนาะล้างถ้วยล้างจาน
ผูกไปมาก
อันนี้หากะย่อข้าวเพลแล้วเนาะ
อืม
กำลังเก็บถ้วยเก็บจานย่อข้าวเพลแล้วก็สิล้างถ้วยล้างจานต่อปะลุงเอ้ยแล้วก็พักผ่อน ตอนแลงก็สิเตรียมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินท่าแขกมาตอนกลางคืนอีกปะลุงเอ้ยเพราะเราสิย่อข้าว มื้อหนึ่งสามเทื่อเช้าเพลแลงปะลุงเอ้ย ผู้ใดมาหมู่มาทานก็ย่อไปนำ
ป้าแกจะซื้อเดี๋ยวเขาจะเขาเย็นอุ่น
สำนี้ก็ถือว่าคนบ่หลายปานใดปะลุงเอ้ยก็สิเป็นมื้ออื่นเนาะวันอาทิตย์วันอังคารปะลุงเอ้ยมื้ออื่น เป็นมื้อเอาลงป่าคนคือสิหลายปะลุงเอ้ยก็รอลุ้นรอชมนำกันเนาะว่าคนสิหลายส่ำใดปะลุงเอ้ย
ว้าย
เอา
ว้าย โอ้ สร้างห้องห้องมือตายผมได้เราเอาไปเหยียบเขาสร้างความใส่ โอ้ขี้เดียดเด้ผู้ใหญ่ดำๆนะสิว่า ตรวจได้หลายนะสิว่า เฮ็ดหน้าเว้ยขนาดนี้เลย
ช่างซื่อๆใครล่ะบ่ เห็นระบบปากแล้วบัดกระซาบความทะเลเสียงดังโพด
โอ้คนหมู่ป่าสิยังดังอยู่บ่นี่น่ะสงบเสงี่ยมแท้
สิดังอยู่บ่เวิร์ก
ว้ายหรือวะ
คืองานดองแมนเฮาหูแล้วก็บ้านโยโลดนะงานดองงานเห็นไปเรื่อยงานงาน ก่อนยังคะแนน
ทางนั้นก็ปรึกษากันเรื่องงานปะลุงเอ้ย อะไรทำแม่ทั้งเผาทั้งกินบ่บัดนี้ไผจะคือดำปื้อๆใช่ไหม
จับ
มีแต่ขี้เถ้าแท้
อย่ามัน มันหมุนพื้น
มันสิแล้วแล้วนี่หรือยังล่ะ
แล้วไง
ป๊าดขูด
ได้สิแล้ว
มันนี่
อัน
แม่ม
มันต้องใช้ฟืนเอาอันนี้พิมพ์ใส่มันกระดับโลก
แหละ
มันต้องเอาเตาอันดังพื้นอันนี้มันเตาดังถ่านใส่ได้ก็เป็นขี้เถ้ามันอัดหูมันมันขี้เถ้าอัดหูมันเลยได้อันน่ะ
บอกป้าลุงที่อัน อันนี้อ่ะมัน
นี่ขี้เถ้าอัดหูมันเลยมันบ่อันมันบ่สัตว์นะแม่
บ่เต่า บอกให้เจ้ามาเอาเนาะใจหมูโต แม่นว่าเจ้าอ่ะ
เออบ่บ่บ่ได้ต้ม
ป้าสาวอาจิโซพี่มือตำมะคุงวันนี้ ตำให้ยากินบ่
สิโซ่ยัง
ที่มือแซ่บๆเลย
ป้า เปิดก่อนเพิ่นสิว่าตาเพิ่นก็เลือดซอดทีบอีได ญาติย่าเพิ่นเห็น เพิ่นว่าย่าติดใจให้มาตำให้อีกว่าซั่น เฮ็ดให้ย่าติดใจหรือเฮ็ดให้ย่าลืมบัดนี้
มันชุกแล้ว
อย่าติดใจเลยเนาะ
มันชุกแล้วหนังนะฮะ โอ้ชุกแล้ว
ตามแซ่บๆเด้อตามให้ย่ากิน
ย่ำเนอะที่เป็นหยัง
ป้าโธ่คนใส่คนใส่น้ำมักพริกเด้อค่ะป้าลุงเอ้ย
ใจไม่ง่ายจวน
ป้าดแม่ย่าก็เซียนสร้างลูกไผ่ย้อนมักพริกหลายอีกแล้วบัดนี้
เขาไปนั่งเราก็ไปหา
บ้าดคนมาเรื่อยๆล้างกันถ้วยล้างจานกับป้าลุงเอ้ย มื้ออื่นนี่เป็นมื้อเอาลงป่าป้าลุงเอ้ยเพราะว่า เมื่อวานนี้เพิ่นเสียชีวิตตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า จนเกือบบ่ายโมงจะได้เอาเขาลงศพป้าลุงเอ้ยจังได้ฉีดยาเพราะว่าร่างกายเพิ่นน่ะยัง แบบเฮาขยับเข่าขยับหยังก็ยังได้ป้าลุงเอ้ยบ่ได้แข็งบ่ได้หยังแล้วก็กระโตกก็ยังอุ่น ผู้เฒ่าเนาะป้าลุง เพิ่นยืนอันนี้ได้เกือบร้อยปีบู๊ยบุญวาสนาหลายอันนี้ คลิปนี้ก็ลาแล้วป้าลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเดือนเนาะผิดพลาดประการใดก็ กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ กราบขอบคุญขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้น้องเดือน สุดท้ายก็บ่มีหยังหลายมีแต่คำว่าสบายดี